สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทางช่อง Live United นะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ เรามาพบกับข่าวคราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะคะ เริ่มต้นข่าวแรกกันเลยกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมคว้าตัวโดมินิก ลิวาโควิชและโจซิป จูราโนวิกนะคะสองนักเตะชาวโครเอเชีย มีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจที่จะเซ็นสัญญากับคู่หูชาวโครเอเชียโดมินิก ลิวาโควิชและโจซิป จูราโนวิชนะคะ ทั้งคู่นะคะเป็นกุญแจสำคัญในการพาโครเอเชียจบอันดับ 3 ในกาตาร์หลังจากรอบรองชนะเลิศที่ 3 นะคะของพวกเขาในการเอาชนะโมนาโก เป็นผลให้ทั้งคู่นั้นได้รับความสนใจจากสโมสรทั่วยุโรป และอาจจะมีการย้ายทีมในเดือนมกราคม หรือในช่วงซัมเมอร์ ตามรายงานข่าวนะคะ ได้บอกว่าเอริก เทนฮากสนใจผู้เล่นทั้งสองคน เนื่องจากนะเขาดูเหมือนจะสนับสนุนแนวรับของเขานะคะ ปัจจุบันวิราโควิชนะคะเหลือสัญญากับดินาโมซาเกรบนะคะอีก 18 เดือน และนักเตะในวัย 27 ปีนี้ก็อาจจะถูกมองว่าจะเข้ามาแทนดาบิด เดเคอาในอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด หลังจากเข้าร่วมกับซาเกรบในปี 2558 วิราโควิชก็ลงเล่นให้กับทีมชาติของโครเอเชียไปแล้ว 262 นัด คว้าแชมป์ลีก 5 สมัยและถ้วยโครเอเชียอีก 2 สมัย ในแง่ของจูราโนวิชนะคะสัญญาแบ็คขวาด้วยวัย 27 ปีที่เซลติกนะคะกำลังจะหมดลงในปี 2568 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอยู่ในตลาดในการหาฟูลแบ็กฝั่งขวาท่ามกลางการเก็งกำไรเกี่ยวกับอนาคตของอารอนวานวิสกาและเดียโกดารอตจูราโนวิชนะคะลงเล่นให้ทีมของสกอตแลนด์นะคะไปแล้ว 50 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากฮันดูสปรีสในปี 2021 คว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกชิพนะคะและสกอตติชลีกคัพนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจนะคะโดมินิก วิลาโควิชนะคะซึ่งเป็นตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะคะและโจซิฟ จูราโนวิชนะคะตำแหน่งแบ็คขวานะคะของทีมชาติโครเอเชียตามต่อมาด้วยจอห์น ลาปอร์ต้าประธานบาร์เซโลนาไม่เคยต้องการที่จะขายแฟรงกี้ เดยอง จอห์น ลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาได้ออกมายืนยันว่าเขานั้นไม่เคยต้องการขายแฟรงกี้ เดยองกองกลางชาวดัตช์ในช่วงซัมเมอร์แม้ว่าจะมีการคาดเดาอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับอนาคตของเขาก็ตามเชื่อกันว่า แฟรงกี้ เดยองนะคะเป็นเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมา ด้วยปีศาจแดงนั้นใช้เวลาเป็นส่วนใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ในการไล่ล่าตามตัวเขา ปัญหาทางการเงินของบาร์เซโลนาได้ถูกกำหนดว่าทำให้พวกเขานั้นต้องตัดสินใจที่จะวางรายชื่อแฟรงกี้นั้นอยู่ในรายชื่อการโอนแต่อย่างไรก็ตามนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะคะได้ออกมายืนกรานหลายครั้งว่าเขานั้นไม่สนใจที่จะย้ายสโมสร ตอนนี้ลาปอร์ต้าได้กล่าวว่าเขาไม่เคยมีความปรารถนาที่จะเจรจาทางออกสำหรับอดีตเจ้าหนูของอาแจ็กซ์ผมไม่เคยต้องการขายแฟรงกี้เพราะเขาเป็นหนึ่งในกำลังหลักที่เรามี เขาเป็นหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม อายุยังน้อยและถูกเรียกให้เหมือนกับว่าเขานั้นเป็นหนึ่งในผู้นำทีม ลาปอร์ต้าได้กล่าวกับโบคาทีวีไว้ แล้วเมื่อเร็วๆนี้ก็มีการเก็งกำไรเกี่ยวกับอนาคตของแฟรงกี้ โดยเชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะกำลังกระตือรือร้นในการที่จะสร้างความสนใจอีกครั้งในปี 2566 แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มิดฟิลด์รายนี้ได้ตอกย้ำถึงความปรารถนาที่จะอยู่กับบาร์เซโลนาขณะที่กำลังพูดในรายการ FC บาร์เซโลนา อนิวส์อีคานะคะ ผมเห็นว่าตัวเองเล่นที่นี่มานาน ผมไม่สนใจข่าวหรือว่าผมจะย้ายไปอยู่สโมสรอื่น หรือจะอยู่ที่นี่ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้และไม่มีใครในสโมสรบอกอะไรผมเลย ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนักเตะชาวดัตช์นะคะ ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาไปแล้วถึง 17 นัดในฤดูกาลนี้ ยิงไปได้ 2 ประตูและ 1 แอสซิสต์ เขานั้นลงเล่นในฟุตบอลโลก 5 นัดนะคะ และพาฮอลแลนด์นั้นเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศ จอร์ดี้คราฟนะคะ ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาก็ได้บอกเป็นในเกี่ยวกับแฟรงกี้ว่าไม่ได้มีไว้ขายวันนี้ไม่ต้องพูดถึงในฟุตบอลมีช่วงเวลาต่างๆ และบางครั้งมันก็ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยประเด็นฟุตบอลอย่างเดียว สถานการณ์แฟร์เพย์ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจว่ามันคืออะไร มีการเปลี่ยนแปลงทุกสัปดาห์ แต่มีสถานการณ์และการตัดสินใจที่ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอล แต่เวลาผ่านไปแล้วเขาก็มีบทบาทสำคัญความจริงก็คือแฟรงกี้ต้องอยู่ต่อเขาเป็นผู้เล่นที่รัก ผู้คนคาดหวังมากจากเขา เพราะเขานั้นมีพรสวรรค์และเป็นผู้เล่นที่แตกต่าง มีความเป็นไปได้เพราะผู้เล่นที่ดีมักเป็นความต้องการของทีมที่ดี มันได้ผลแบบนั้น ความจริงก็คือเขาอยู่ที่นี่แหละ และเขาก็มีบทบาทสำคัญแฟรงกี้ เดยองนะคะ ออกจากบาแจกไปอยู่บาร์เซโลนาเดือนกรกฎาคมปี 2019 แล้วเขาก็ได้เป็นตัวแทนของทีมชาติคาตาลันไปแล้ว 157 นัด ทำได้ 15 ประตูและ 19 แอสซิสต์ และนี่ก็คือเรื่องราวที่โจลาปาต้านะครับ ได้ออกมายืนยันนะคะว่าแฟรงกี้ เดยองไม่ได้มีไว้ขาย ต่อด้วยเรื่องราวของแกรี่ เนวิลนะคะ ต่อด้วยเรื่องราวของแกรี่เนวิลได้เรียกร้องให้เกรเซอร์นั้นขายเต็มจำนวนนะคะสำหรับสโมสร แกรี่เนวิลอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเรียกร้องให้ตระกูลเกรเซอร์ดำเนินการขายสโมสรเต็มจำนวนแทนที่จะนำเงินจากภายนอกมาลงทุนเกรเซอร์ได้ประกาศเมื่อเดือนที่แล้วนะคะว่าพวกเขานั้นจะเปิดการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วอารามเกเซอร์นะคะเจ้าของร่วมสโมสรก็ได้กล่าวเมื่อเร็วๆนี้ว่าการขายทั้งหมดอาจจะไม่เกิดขึ้นโดยสโมสรอาจจะมองหาการลงทุนมันไม่จำเป็นต้องเป็นการขายมันเป็นกระบวนการและเรากำลังดำเนินการดังนั้นเราจะได้เห็นการว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะเนวิลนั้นได้กล่าวว่าวิธีเดียวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะเดินหน้าต่อไปก็คือให้เกเซอร์ขายให้หมด มันอยู่ในมือของเขาเอริกเทนฮากมันอยู่ในมือของทุกคนมีเพียงตระกูลเกเซอร์เท่านั้นที่จะสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและทางฝ่ายประมูลเนวิลได้บอกกับ Sky Sports มันต้องการสิ่งนี้มาตลอด 6-8 เดือนที่ผ่านมาเนื่องจากความต้องการเงินสดในการสร้างหรือปรับปรุงสนามแห่งนี้ไม่ว่าพวกเขาจะตัดสินใจทำอะไรต้นทุนทางการตลาดซื้อขายในปัจจุบันการแข่งขันกับ แมนซิตี้และสโมสรอื่นๆพวกเขาไม่ได้เงินเห็นได้ชัดว่าพวกเขาทำให้สโมสรเป็นหนี้อยู่ไม่น้อยแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถยึดหนี้นั้นได้เช่นกันมันถูกต้องอย่างยิ่งและมันจำเป็นต้องขายเต็มจำนวนและผมคิดว่า มันจะเป็นผมไม่แน่ใจว่ามีพรรคใหม่ ใดจะทำได้ลงเงินกับเกรเซอร์ในฐานะหุ้นส่วนปาร์ตี้ใดก็ตามที่เข้ามาในสนามแห่งนี้โดยมีเกรเซอร์เป็นหุ้นส่วนถือว่าอยู่บนเตียงร่วมกันและนั่นจะไม่ลงรอยกันกับแฟนบอล พวกเขาจะไม่ทำให้ชื่อเสียงของตัวเองเสื่อมเสียฉันไม่เห็นใครโง่และไร้เดียงสาขนาดนั้นที่จะปล่อยให้พวกเขาไว้ฉันคิดว่าเขาต้องการทางออกที่สะอาดแล้วฉันก็คิดว่าพวกเขาจะได้รับมัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะกลับเข้าสู่การแข่งขันเมื่อเย็นวันพุธที่ผ่านมาโดยบันทึกชัยชนะเหนือเบอร์รี่ 2-0 ในศึกแชมเปี้ยนชิพนะคะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ EFL ครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่แกรี่เนวิลนะคะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเกรเซอร์นั้นนะคะน่าจะขายสโมสรไปเลยนะคะเต็มจำนวนนะคะไม่น่าจะหาหุ้นส่วนมาลงทุนเพิ่ม ตามต่อมาด้วยนะคะ เรื่องราวของโคดี้กักโปกันบ้างนะคะ ทางฝ่ายของ PSV ไอโฮเฟนนะคะ ขอเพิ่มราคานะคะเป็น 50 ล้านปอนด์ มีรายงานมาว่า PSV ไอโฮเฟนนะคะ ได้ประเมินค่าของโคดี้กักโปไว้ที่ 50 ล้านปอนด์นะคะ เนื่องจากการเก็งกำไรเรื่องการย้ายซึ่งมีความเป็นไปได้ในเดือนมกราคมสำหรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็ยังคงดำเนินการต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการกล่าวขานว่ากำลังชั่งใจในการย้ายทีมในช่วงกลางฤดูกาลสำหรับกักโป โดยปีศาจแดงนั้นกำลังมองหาสัญญาเพื่อจะหาคนมาแทนคริสเตียโน โรนัลโด กักโปนั้นได้พูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฤดูร้อน แต่ท้ายที่สุดแล้วสโมสรก็มุ่งเน้นไปที่การนำแอนโทนีจากอาแจ็กซ์เข้ามาแทนนะคะ กองหน้า PSV อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมสำหรับสโมสรในฤดูกาลนี้ ยิงไปแล้ว 13 นัดและ 17 แอสซิสต์จากการลงสนาม 24 นัดในทุกรายการ ขณะเดียวกันเขาก็ได้แสดง ลงเตะให้กับทีมชาตินะคะ เนเธอร์แลนด์ในศึกฟุตบอลโลกยิงไปได้ 3 ประตูจากการลงเล่น 5 นัด โดยประเทศของเขานั้นเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศของการแข่งขันตามรายงานข่าวนะคะ เบนจาคอบได้ระบุว่าปัจจุบันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอระบุค่าตัวโคดี้กักโปต่ำกว่า 45 ล้านปอนด์ แต่ PSV นั้นต้องการ 50 ล้านปอนด์นะคะ ก่อนที่จะตกลงขายเขาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม จาคอบยังได้อ้างอีกว่าเพิ่มประมาณ 8 ล้านปอนด์ในการประเมินมูลค่าของเขานับตั้งแต่จบฟุตบอลโลกมาเชลแบรนด์ผู้อำนวยการฟุตบอลของ PSV ได้ออกมายอมรับว่ากักโปสามารถออกจากไอโฮเฟนได้ในเดือนมกราคม คุณต้องเป็นจริงถ้าคุณพูดถึงโคดี้ติดป้ายราคาไว้อาจจะมีถึง 10-12 สโมสรในยุโรปที่สามารถจ่ายเงินให้เขาได้จำนวนเงินไม่ได้หารือกันแต่ถ้าสโมสรที่เหมาะสมมาโคดี้ก็อยากไปข้อตกลงเหล่านั้นได้ทำไว้แล้วก่อนที่ผมจะมา มันต้องเป็นสถิติการย้ายทีม จากนั้นคุณก็จะรู้ว่าควรจะไปในทิศทางไหน ในสื่อดูเหมือนว่าทุกสโมสรกำลังต่อแถว แต่ความจริงแล้วเรายังไม่รู้เรื่องความสนใจและอะไรเลย มันเงียบ ผมคุยกับโคดี้แล้วเขากำลังจะไปพักร้อน 10 วัน ถ้ามีบางอย่างกำลังเล่นอยู่บางทีโคดี้หรือผู้บริหารของเขาอาจจะรู้ แต่ยังไม่เป็นที่รู้สำหรับเรา ขณะเดียวกันรูฟฟานิสเตอรอยนะคะนายใหญ่ของ PSV ก็ได้บอกออกกับนักข่าวนะคะว่าผมมีตัวเลือกผมชอบกัปโปที่จะย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์แต่สามารถเป็นตอนนี้ได้คุณเพิ่งรู้ว่ามีช่วงเวลาที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้กักโปนั้นยิงได้ 55 ประตูนะคะแล้วทำ 50 แอสซิสต์จากการลงเล่น 159 นัด ในการแข่งขันทั้งหมดนะคะอาร์เซนอลและเรอัลมาดริดนะคะ ต่างก็ให้เครดิตว่าให้ความสนใจในตัวนักเตะชาวดัตช์ด้วยเช่นกันนะคะ แม้ว่าจะเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจเป็นเป้าหมายหลักนะคะ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่ PSV ไอโฮเฟนนะคะ ขอเพิ่มราคาโคดี้กักโปเป็น 50 ล้านปอนด์นะคะ จากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเสนอราคาอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์ ตามต่อด้วยเรื่องราวของเฟรสกันบ้างนะคะ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะ เตรียมทุ่มเงิน 30 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวเฟรสนะคะ จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีรายงานมาว่าปารีสแซงต์แชร์แมงสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเฟสมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัญญาปัจจุบันของเขานะคะกำลังจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลก่อนที่ยูไนเต็ดนั้นจะเปิดให้มีการขยายเวลา 1 ปีเมื่อต้นสัปดาห์นี้ แม้ว่าเฟสนั้นจะเป็นหนึ่งใน 4 ผู้เล่นของยูไนเต็ดที่จะมีการขยายสัญญา แต่อนาคตระยะยาวของเขาที่สโมสรก็ยังคงไม่แน่นอนเนื่องจากไม่มีเวลาลงเล่น หลังจากการมาถึงของคริสเตียน อีริคเซ่นและคาเซมิโร่ในช่วงซัมเมอร์นะคะ เฟสก็ออกสตาร์ทได้เพียงแค่ 4 เกมนะคะในฤดูกาลนี้ แล้วเฟส สื่อเดอะซันนะคะได้อ้างว่าเปเอเซ่นั้นกำลังชั่งใจเกี่ยวกับการย้ายทีมนักเตะในวัย 29 ปี ซึ่งถูกเชื่อมโยงกับทีมชาติของเขานะคะ นั่นก็คือเนย์มาร์และมากินยอส หลังจากที่ปีศาจแดงนั้นตัดสินใจขยายสัญญาปัจจุบันของเฟสได้ระบุว่าพวกเขาจะไม่รับข้อเสนอใดๆที่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์นักเตะทีมชาติชาวบราซิลนะคะ อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2018 ทำไปได้ 9 ประตูและ 13 แอสซิสต์จากการลงเล่น 174 นัดให้กับสโมสร แล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่มีข่าวมาว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะ เตรียมที่จะทุ่มเงินนะคะคว้าตัวเฟรส ตามต่อมาด้วยเรื่องราวของมาคัส แรชฟอร์ดนะคะใน EFL คัพเป็นการแข่งขันที่สำคัญสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาคัส แรชฟอร์ดได้ยกย่อง EFL คัพว่ามีความสำคัญอย่างมากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยสโมสรได้จองตำแหน่งในรอบก่อนรองชนะเลิศของการแข่งขันในคืนวันพุธ ประตูจากคริสเตียน อีริคเซ่นและแรชฟอร์ดช่วยให้ปีศาจแดงนั้นเก็บชัยชนะเหนือเบอร์รี่ 2-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้คว้าแชมป์มาตั้งแต่ปี 2017 โดยได้ชูถ้วย EFL ก่อนคว้าแชมป์ยูโรปาลีกทัวร์นาเมนต์นี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับทีมในการชูถ้วยแชมป์ฤดูกาลนี้ แล้วรัชฟอร์ดก็ได้กล่าวว่าชัยชนะในการแข่งขันจะเป็นก้าวสำคัญในทิศทางที่ถูกต้องภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชคนใหม่นะคะ เอริก เทนฮาก มันสำคัญมากสำหรับเรา เพราะเมื่อเราชนะครั้งล่าสุดมันแค่กดดันเรา เรากำลังไล่ความรู้สึกนั้นอีกครั้งมันช่วยได้มากสำหรับความมั่นใจของคุณ แล้วความปรารถนาที่จะชนะต่อไป มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราที่จะพยายามและชนะสิ่งนั้น และผู้เล่นทีมงานทุกคนก็ทุ่มเทอย่างนั้นเพื่อสิ่งนั้น แรชฟอร์ดลงเล่นให้กับทีมชาตินะคะ ในศึกฟุตบอลโลกทำไม่ได้ ทำให้สิงโตคำรามถึง 3 ประตูนะคะ ซึ่งฝรั่งเศสนั้นได้ตกรอบ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ กองหน้ารายนี้ได้พูดถึงความสำคัญในการเลิกความสนใจเรื่องระหว่างประเทศ เพื่อที่จะกลับมามีสมาธิกับสโมสรเต็มที่อีกครั้ง ฉันได้พักผ่อนนิดหน่อย ฉันคิดว่าคุณต้องการมันมากกว่านี้สำหรับด้านอารมณ์ของสิ่งต่างๆ มันต่ำมากที่จะถูกไล่ออกจากทัวร์นาเมนต์ คุณต้องลุกขึ้น เพราะไม่มีเวลารู้สึกเสียใจกับตัวเอง แล้วมากลับมาพร้อมที่จะก้มหน้าลงเขาได้กล่าวเสริม หากเราแพ้ในวันนี้เราก็จะพลาดโอกาสในการได้ถ้วย นั่นมันสำคัญมากที่สุด คุณต้องกลับมาและพยายามมองโลกในแง่บวกให้ได้มากที่สุด ถ้าคุณยังทำแบบนั้นไม่ได้เด็กๆที่ไม่ได้ออกไปไหน พวกเขาต้องพยุงคุณขึ้น และนั่นก็คือสิ่งที่มันเป็นตั้งแต่ผมอยู่ใน 2-3 วันที่แล้ว รัชฟอร์ดอยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งนะคะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไปได้ 9 ประตูและ 3 แอสซิสต์จากการลงเล่น 20 นัดในฤดูกาลนี้ แล้วเมื่อเร็วๆนี้ก็มีการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของเขานะคะ เชื่อกันว่าปีศาจแดงนั้นได้เปิดการใช้งานขยายเวลา 12 เดือนนะคะ เพื่อให้เขานั้นได้อยู่จนถึงเดือนมิถุนายนปี 2567 และตอนนี้นะคะสโมสรจะทำงานในข้อตกลงและยะยาวนะคะกับผลิตภัณฑ์ของ Academy ในการประเมินมูลค่าให้เขาอยู่กับสโมสรในอนาคตอันใกล้ และนี่ก็คือเรื่องราวความรู้สึกที่แรชฟอร์ดได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ เรื่องความสำคัญของ EFL ครับนะคะ ปิดท้ายนะคะ ปิดท้ายด้วยการจับฉลากรอบก่อนรองชนะเลิศ EFL ครับนะคะ เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นค้นพบชะตากรรมหลังจากแมนซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูล การจับฉลากได้เกิดขึ้นสำหรับคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศหลังจากที่แมนซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อย่างน่าตื่นเต้น เป๊ป กาดิโอลาได้จองตำแหน่งในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วเผชิญหน้ากับเซาท์แฮมป์ตันในรอบต่อไป การแข่งขันจะเล่นในสัปดาห์เริ่มวันที่ 9 มกราคม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังจับตามองถ้วยรางวัลแรกของพวกเขาภายใต้การคุมทีมคนใหม่ของเอริก เทนฮากจะเผชิญหน้ากับชาร์ตันแอตแลนติกนะคะในบ้านหลังจากเสมอ ขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นเจ้าภาพวูฟแฮมป์ตันและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ ทัวร์นาเมนต์นี้ถือเป็นการกลับมาแข่งขันสำหรับสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ยังคงมีส่วนร่วมหลังจากหยุดการแข่งขันฟุตบอลโลก วูฟ เซาท์แฮมป์ตัน นิวคาสเซิล เลสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบในเย็นวันอังคาร แต่อย่างไรก็ตามนะคะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเสียจุดโทษในเกมที่พบกับ ชาร์ตันแอตแลนติกเมื่อคืนวันพุธ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเอาชนะเบอร์ลี่และนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ถล่มแบล็กเบิร์นโรเวอร์ การเสมอกันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายทำให้แมนซิตี้นั้นขึ้นนำก่อนโดยเออร์ลิงฮาลันด์มีเพียงฟา บิโอ คาวันโยเท่านั้นนะคะตีเสมอได้ ถึงกระนั้นนะคะ นาธานอาเก้ก็โหม่งเข้าจุดโทษ เควินเดอบรอยน์ครอสให้เป๊ป กาดิโอลาได้รับชัยชนะนะคะ แล้วก็กลายเป็นชื่อใน 8 ชื่อนะคะในการจับฉลาก และนี่ก็คือเรื่องราวของ ศึก EFL ครับนะคะ แมนซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลไปนะคะเมื่อคืนนะคะ ก็ต้องมาจับดูตาดูกันว่าใครจะได้แชมป์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวข่าวสารที่นำมาเสนอให้คุณผู้ชมในคลิปนี้นะคะสำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นก็คือเรื่องราวความสนใจนะคะในตัวผู้รักษาประตูนะคะโดมินิกนิราโควิชและแบ็คหลังนะคะโจเซฟจูราโนวิชนะคะ ซึ่งเขาเล่นให้กับทีมชาติ โครเอเชียนะคะแล้วก็เรื่องราวที่โจลาปต้าได้ออกมาอัปเดตว่าแฟรงกี้ไม่ได้มีไว้ขายนะคะนาวีเกวิลก็ออกมาเรียกร้องให้เกรเซอร์นั้นขายเต็มจำนวนนะคะขายสโมสร PSV ไอโฮเฟนได้ออกมาตั้งราคาโคดี้กักโปนะคะขอเพิ่มนะคะเป็น50ล้านปอนด์ปารีสแซงต์แชร์แมงสนใจเฟรสนะคะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาคาแรชฟอร์ดได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกในการแข่งขัน EFL Cup นะคะว่าเป็นการแข่งขันที่สำคัญสำหรับสโมสรเพื่อที่จะได้ถ้วย แล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเสนอในคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะแล้วตอนนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ